เกรซ กาญจน์เกล้าเหวอหนักถูกหลอกจ้างงานรู้ตัวแทบทรุดลั่นค่าตัวฉันอยู่ไหน มีเรื่องราวความฮาไว้เป็นตำนานให้กล่าวถึงอยู่ตลอดสำหรับนางเอกสาวเกรซ กาญจน์เกล้าที่ช่วงนี้มีคลิปไวรัลความเป็นสาวขี้เล่นสายฮาให้เห็นไปทั่วโลกออนไลน์อย่างล่าสุดวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาสาวเกรซได้มาสร้างตำนานใหม่อีกครั้งหลังถูกหลอกจ้างให้ไปโชว์ตัวและร้องเพลงในงานส่วนตัวงานหนึ่งแต่สุดท้ายก็ถูกเฉลยว่าเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดของตนเองที่แฟนหนุ่มไฮโซนิกตั้งใจทำให้แถมยังเนียนมากทางจ้างทีมงานหน้าม้าเตรียมกับหญิงรัฐายันไปถึงคุณพ่อคุณแม่ของนางเอกสาวเล่นเอาเธอนั้นไม่ทันตั้งตัวขำกระจายกันทั้งงานเลยทีเดียวโดยสาวเกรซนั้นได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุแคปชั่นยาวเหยียดว่าโดนลวงจ้างให้ไปร้องเพลงงานตนเองอย่างปั่นลูกค้าหน้าคุ้นๆ request เยอะแยะให้ใส่ชุดเหมือนใน เอ็ม วี เป๊ะๆจ้าง extra หน้าเวทีก็มาแล้วต้องร้องเพลงแฮปตัวเองด้วยมั้งและยังอวดโมเมนต์หวานกับไฮโซนิกให้ได้เขินอีกว่ารับบทท่านประธานจ้ายอมใจ organize บอกว่าท่านประธานยังมาไม่ถึงงาน late หนึ่งชั่วโมงแซ่บสุดๆขบวนการลวงโลกที่แท้ true มีคนถามว่าไม่รู้เลยเหรอคำตอบคือไม่รู้เลยนางสร้างเรื่องฟอร์มทีมงานหน้าม้าเตรียมแน่นตั้งแต่หญิงรัฐาไปจนถึงพ่อแม่ฉันเลยจ้าแม่ก็เล่นด้วยว่าคุยกับทางค่ายเรียบร้อยเฮ้อมันเหนื่อยแต่ต้องขอบคุณนิกมากเลยนะที่เซอร์ไพรส์วันเกิดอีกปีมาแบบแนบเนียนสุดๆมีความสุขมากนางบอกตั้งแต่เราเป็นนักร้องมาพ่อแม่เพื่อนๆยังไม่เคยมีใครได้เห็นเรา perform เลยวันนี้เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นมีคำถามว่านิกกับวีนี่เขาเป็นญาติกันหรือไม่แล้วค่าตัวฉันล่ะรูปสุดท้ายงงค่ะใครอยากจุ๊บแบบนางก็ว่ามาเลยพร้อมติด แฮชแท็ก Great Didn't Know Party เรียกได้ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ทั้งฮาและทั้งน่าประทับใจไม่น้อยทีเดียวและนี่ก็ยังคงเป็นความทรงจำดีๆในงานวันเกิดของเธออีกปีเลยก็ว่าได้และถ้าหากย้อนกลับไปนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไฮโซนิกแฟนหนุ่มของเธอเซอร์ไพรส์งานวันเกิดให้อย่างอลังการจัดเต็มแบบนี้พอเมื่อปีที่แล้วก็เล่นใหญ่ชนิดที่ว่าทุ่มทุนสร้างจริงๆด้วยการลงทุนจัดนิทรรศการภาพถ่ายของสาวเกรซพร้อมเนรมิตเป็นงานวันเกิดครบรอบ สามสิบสาม ปีโดยมีเพื่อนพ้องมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามแบบที่ว่าหวานและโรแมนติกสุดๆเรียกได้ว่างานวันเกิดยังเล่นใหญ่ขนาดนี้ตอนขอแต่งงานก็คงอลังการสุดๆอย่างแน่นอนและอีกอย่างที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเส้นทางความรักของทั้งคู่ที่กว่าจะมาพบกันเพราะก่อนหน้านี้สาวเกรซเคยได้มาเปิดใจว่าเธอเคยเป็นนักสู้เรื่องความรักมาก่อนกว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายความรักของเธอมีปัญหามาตลอดและทุกครั้งก็เป็นเรื่องความไม่ชอบเหมือนกันแฟนเธอที่ผ่านมาหลายๆคนชอบดื่มและปาร์ตี้ในขณะที่เธอดื่มไม่เก่งนักเลยมีปัญหาเรื่องเข้าสังคมด้วยกันอยู่บ่อยๆรวมไปถึงเรื่องความเชื่อใจก็ลดน้อยลงจนสุดท้ายก็ต้องยุติความสัมพันธ์ไปแต่ว่าหลังจากได้มาเจอกับไฮโซนิกเธอกล่าวว่าถือว่าเป็นโบนัสในชีวิตไม่คิดว่าจะเจอคนที่ไม่ดื่มเลยจริงๆทำให้เกรซเป็นคนที่ดีขึ้นมีจุดที่ทำให้รู้สึกว่าแตกต่างกันตอนนี้ยังไม่ขอใช้คำว่าลงตัวแต่ขอใช้คำว่าไม่มีปัญหามากกว่าทุกวันนี้มาทำงานด้วยหน้าตาที่สดใสขึ้นเขามี character และความคิดที่ชัดเจนเขาไม่ค่อยเปลี่ยนตนเองเราก็จะบอกว่าเขาไม่ต้องเปลี่ยนตนเองเยอะเพราะตัวเธอเองก็จะไม่เปลี่ยนเหมือนกันแค่รับกันให้ได้ในแต่ละวันก็พอ